อะไร งาน
อยากอยาก <laughs> อยากครับ
<laughs>
เฮ้ยเอามา โอเคยัง
อ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก็กลับมาพบกับรายการผีฟื้นตื่นมาเล่านะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ เหนือความเชื่อเหนือความจริง
อืม
กับเรื่องลึกลับ ของเราวันนี้ก็จะเป็นน้องอ้อมนะครับ เป็นไบเกอร์สาวที่
ค่ะ
ขับรถ touring ขับรถ ไบเกอร์ ท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเลย เธอมีเรื่องเล่าประสบการณ์เยอะไหมวันนี้
วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่
อ่า ไม่เยอะเท่าไหร่ เราจะทำเป็น อี พี แล้วกันครับผม วันนี้มีเรื่องเล่าอะไรมาให้พี่ กับคุณผู้ชมฟัง
ก็ หนูก็มีหลายเรื่องนะที่ทั้งตอนที่แบบสมัยเรียนด้วยแล้วก็ตอนที่ออกมาขี่รถเที่ยวทำเพจแล้วด้วยทำช่องตัวของตัวเองแล้วด้วยอยากฟังอันไหนก่อน
อืม อยากฟังอันไหนก่อน อ่า สมัยเรียน
อยากฟังสมัยเรียนก่อน
อ่า
เอาจริงๆสมัยเรียนนี่เป็นอะไรที่ เป็นจุดเริ่มต้นของการเจอเจอสิ่งเหล่าเนี้ย
อ่างั้นเอาจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่า
เลย
ว่าสัมผัสเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือเราก็ไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะมีเซนส์หรือว่าจะเห็นอะไรพวกนี้แล้วแต่เชื่อนะเชื่อว่ามันมีเรื่องมันมีอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเหมือนกับเวลาใครเสียชีวิตญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนเขาก็จะมาเข้าฝันเราบ่อยไงหรือบางทีแบบมาบอกหงบอกหวยก็มีบอกเลขอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ไปไหว้พระแม่ธรณีก็มีแบบญาติญาติเงี้ยแต่ไม่เคยเห็นแบบจังๆแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยคือเกิดขึ้นที่คอนโดคอนโดหนึ่ง
อืม อืม อ๋อ อืม
ที่ย่านบางแคนะคะเป็นคอนโดที่เก่าละ
อ่า อืม
แล้วก็ไปเช่าอยู่ที่นั่นกับแม่กับน้องตอนนั้นอ้อมยังอยู่ปีสองอยู่เลย
อืม อ่าฮะ
ประมาณปีสองใช่ตอนนั้นเรียนอยู่ศิลปากรประมาณปีสอง
อืม
แต่ว่าช่วงที่ไปอยู่ใหม่ๆเนี่ยคือ
อ่า
เราก็เริ่มรู้สึกขมุกขมัวแหละแต่มันก็ไม่ไม่ไม่อะไรอะเพราะคอนโดมันถูกมากห้องมันถูกมากแล้วเราก็
ขมุกขมัวหมายถึงความรู้สึกกับห้อง
ความรู้สึกกับห้องใช่สีมันดูแบบสีมันไม่ฉูดฉาดสดใสอะเหมือนเข้าไปแล้วมันมีความอึมครึมอะไรอยู่ในนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกอย่างนั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะคือจริงๆตอนช่วงไปอยู่ช่วงแรกๆเนี่ย
อืม
ปีแรกที่ไปอยู่มันยังไม่มีอะไร
อ่า
เออมันยังไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็เริ่มรู้สึกแล้วแหละว่าเหมือนแบบเวลาเดินลงลิฟต์หรืออะไรเงี้ยต้องมีคนมามองเราตลอด
อืม
คือลิฟต์อะเราหยุด
อืมรู้สึกมองตรงไหนเอ่ย
เราอยู่ชั้นสิบ
อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยเวลาเราเดินไปขึ้นลิฟต์บันไดหนีไฟจะอยู่ตรงข้ามกับลิฟต์แล้วเวลแล้วลิฟต์มีสองตัวแล้วลิฟต์เก่ามากแล้วข้างๆลิฟต์ก็จะเป็นปล่องเอาไว้ทิ้งขยะ
อ่า
อ่ะแล้วเราก็จะต้องแบบไปยืนรอลิฟต์อยู่ทุกๆวัน
อืม อืม
แล้วลิฟต์ก็จะต้องเปิดเงี้ยพอเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็มีเสียงตึ้งอย่างเงี้ยแล้วลิฟต์มันเก่าอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วประเด็นคือด้วยความที่มันตรงข้ามกับบันไดหนีไฟใช่ปะ
อืม
บางทีก็ เวลาเราเดินเข้าไปเราจะพยายามไม่มองกระจกอะคือมันมันมันบางทีมันไม่เห็นนะมันเราไม่เคยเห็นนะแต่เราก็กลัวรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่อย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า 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 กระจกเหรอกระจกหมายถึงกระจกคอน
ใช่ กระจกในลิฟต์
กระจกในลิฟต์อ๋อ
ใช่กระจกในลิฟต์ค่ะแล้วลิฟต์แบบทาสีแดงเนี่ยคือแบบเก่ามากอะไรมันจะคลาสสิกอะไรขนาดนั้น
อืม โอ้ทำ
แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเป็นปีเลย
อืม
พอพอเข้าปีสองปุ๊บอันนี้คืออันนี้คือเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ่งที่เราเริ่มเห็นปกติเราจะแค่รู้สึกเวลาขึ้นลิฟต์เงี้ยยิ่งกลางค่ำกลางคืนก็คือรีบรีบแบบ
ครับ อืม อ่า
รีบขึ้นรีบเข้าห้องเลยเพราะห้องเราอยู่ใกล้ลิฟต์ด้วยแหละก็เลยโชคดีไปไม่ได้ต้องเดินไกลมากอ่ะ
อืม อืมอ่า
พอเริ่มเข้าปีสองปุ๊บ สิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือ
อ่าฮะ
ช่วงที่เราไปเรียนแล้วเรากลับบ้านกลับบ้านแบบกลับบ้านเช้าอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็เลยทำให้เวลาเรียนกับทำงานเนี่ยไม่ตรงกับแม่เลยแม่ก็ทำงานเหมือนกันก็คือต่างคนต่างแบบใช้ชีวิตคนละขั้วไปเลยอะไรเงี้ยอยู่คนละแบบคนละเวลาไปเลยตอน
อืม อ๋อ อืม อ่า ก็เหมือนกับเราจะต้องอยู่ห้องคนเดียวซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่
อืม
จะแบบจะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นส่วนน้องชายก็คือมาบ้างไม่มาบ้างเวลามาทีก็คืออยู่ด้วยกันแต่สุดท้ายแล้วนางก็จะแบบช่วงนั้นวัยรุ่นเนาะติดเพื่อนก็จะไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่พอไอตอนที่อยู่ก็คือเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยน้องอยู่กลางวันเราอยู่เราอยู่บ้านแบบประมาณแบบเช้าเช้าสายๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อืมก็จะไม่ตรงไม่ค่อยตรงกันอ่า
ใช่ จะไม่ตรงกันเลย
อืม
เออทีเนี้ย มันก็จะมีอยู่วันหนึ่งคือเราเริ่มรู้สึกแล้วปกติเวลามีโอกาสได้คุยกับน้อง
อืม
ก็จะคุยกันว่าวันนี้เห็นอะไรแปลกๆไหมรู้สึกอะไรบ้างไหมเพราะว่าเวลามันไปออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกระเบียงเนี่ยมันชอบเล่าให้ฟังว่ามันเหมือนเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างห้อง
อืม
แล้วก็หันมาแบบส่งยิ้มให้อย่างเงี้ยตลอดมันจะเล่าอะไรพวกเนี้ยให้ฟังแต่เราอะแบบ
อืม โอ้ย อืม
เฮ้ยไม่จริงหรือเปล่าไม่อยากเห็นไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเชื่อพยายามบอกมาว่ามันคิดมากไปหรือเปล่าเพราะว่าข้างห้องก็มีคนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า อืม อ๋อน้องกลับเป็นคนเห็นแทนซะอีกเป็นคนเห็นก่อนเราเหรอ
ใช่ ใช่เห็นก่อนเรา
คอยมาเล่าอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
ว่าเจออะไร
มันเลยทำให้เราสะสมไปเรื่อยๆแล้วมีอ่ะพอเราฟังเรื่องเล่าจากมันมากๆเข้าว่ามีคนแบบชะเง้อข้างๆระเบียงเหมือนกับอันเนี้ยเราอยู่ห้องที่ชั้นสิบห้องสิบเงี้ยไอ้ห้องสิบเอ็ดเนี่ย
อ่า อืม อืม
ที่อยู่ติดกับเราอ่ะเหมือนมีคนยืนตรงระเบียงแล้วก็แบบอย่างเงี้ยแต่แบบ
อืม อืม
ตอนที่น้องเห็นมันก็บอกว่า ไอ้ที่เห็นเนี่ย
เห็นอ่า
คือไม่มีคนอยู่ในห้องนะแต่มี
เห็นช่วงเวลาอะไร
มันจะชอบเห็นเวลาประมาณแบบโพเพอะ ช่วงประมาณที่ยังไม่แบบพระอาทิตย์ยังไม่ตกดีอะ
อืม ใกล้ค่ำ
ใช่ชอบเห็นอะไรช่วงเวลานั้น
อืม อืม
อ่ะทีนี้ก็กลับมาที่หนู
อืม
มันมีวันหนึ่งทำงานแบบเหนื่อยมากกลับมาแล้ววันนั้นคือแบบไม่รับงานไม่อะไรแล้วไม่มีเรียนนอนนอนหลับยาวเลยนอนแต่บ่ายเพราะว่าเลิกงานตอน
อืม
ตอนตีห้าอย่างเงี้ยกลับมาบ้าน
อ่า
กลับมาบ้านวันนั้นไม่มีคลาสเขายกเลิกคลาสก็เลยได้นอนยาววันนั้นเป็นวันที่แบบเหมือนแจ็คพอตอะ
อืม อืม
ได้นอนยาวตั้งแต่บ่ายโมง กลับมานั่งเล่นเกมทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็นอนยาวตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่บ่ายโมงด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเราก็เลยแบบนอนได้แบบไม่ไม่คิดอะไรเลยอะ
อืม
แบบนอนได้หลับสนิทมาก
อืม
แต่มันจะมีช่วงที่แบบพอมันปิดไฟมืดสนิทอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออแต่ว่ามันยังไม่มันยังไม่ค่ำนะ
อ่า
มันตอนนั้นก็น่าจะประมาณสี่ห้าโมงเย็นประมาณเนี้ย
อืมอืม
ในห้องก็พัดลมกำลังเย็นเลย
อ่า
เราก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับเริ่มมีคนเดินอยู่ในห้อง มีเสียงชึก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 อยู่หน้าประตู
อืม อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่เหมือนกับพอเราหลับอ่ะเคยไหมพี่แบบอยู่ดีก็เหมือนสะดุ้งตื่นมานิดนึงแต่อาการเหมือนกับยังอยากนอนต่ออะไรอย่างเงี้ยยังอยากนอนอยู่อย่างเงี้ยแต่มันเริ่มได้ยินเสียงชึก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 เราก็คิดว่าเฮ้ยแม่เข้ามาในห้องหรือเปล่า
อ่า อืม ผีอำหรือเปล่า
ไม่ไม่อำ
ใช่อาการยังใช่ไหมแต่แบบคล้ายๆกับ
ยังไม่มีไม่มีการอำเคสนี้จะไม่มีไม่มีการโดนผีอำเลย
เรายังง่วงอยู่
แต่เราแค่ง่วงแค่รู้สึกแบบอ่าก็เลยแบบ
แค่ง่วง
ลุกขึ้นไปดูโอเคไม่มีใคร
อืม
เสียงอะไรวะ
อืม
เพราะห้องก็ล็อกหมด
อ่าอ่า
นึกออกปะเราก็นอนต่อ
อืม
ทีเนี้ยเสียงมันก็ดังขึ้นอีกคึบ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 อยู่หน้าห้องตรงตรงตรงจุดที่เราชอบจอดรองเท้าไว้อะถอดรองเท้าไว้คือที่
อืม อ๋อ หน้าห้องนี่หมายถึงทางเดินหน้าห้องใช่ไหมฮะหรือว่าข้างในห้อง
ตรงนั้น ประตูก่อนออกไปหน้าห้อง
ประตูก่อนออกไปหน้าห้องก็คือในห้องเรานั่นแหละ
มันจะ ในห้องแหละแต่อยู่ตรงหน้าประตูเราจะเรียกนะว่าหน้าห้อง
อืม อ๋อหน้าประตูก่อนออกไป อ่า
ใช่ แล้วทีเนี้ยเราก็แบบ
อืม
ชะเง้อไปดูอีกมันจะมีตู้เสื้อผ้าคั่นไว้อยู่ไง
อืม
แบบ เราก็แบบโอเค
อืม อะไรตรงนั้นนะอ่า
ใช่มีตู้เสื้อผ้าคั่นแล้วเรานอนอยู่ตรงเตียงตรงนึงแล้วถ้าเราเวลาเราจะชะเง้อดูก็คือเราต้องชะเง้อผ่านตู้เสื้อผ้าไปเพื่อมองไปยังประตู
อ่า อ่า เพื่อเห็นตรงประตูนั้นน่ะ
ให้เห็นว่ามีใคร
ขวางตู้เสื้อผ้าขวางอยู่อ่า
อ่า ใช่ใช่ มันไม่ได้แบบห้องโอเพนขนาดนั้นเพราะเอาตู้เสื้อผ้าเป็นขั้นขั้นห้องเอาไว้ไง
อ่า
ทีเนี้ยพอชะเง้อไปก็ไม่มีใครรอบที่สองทีเนี้ย
อืม
ก็เริ่มนอนไม่นอนไม่ไม่นอนไม่หลับแล้วแต่ก็คือก็ยังแบบโอเคมันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะได้นอนจะได้พักผ่อนละ
อ่า
งั้นนอนไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
นอนต่อ
เออก็นอนต่อพยายามข่มตานอนเพราะมันหาเวลานอนอย่างเงี้ยยากมาก
อืม
แล้วก็นอนอะ ระหว่างที่หลับทีเนี้ยเริ่มมีเสียงชึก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 ไอเสียงนั้นอะแต่มันมาเริ่มมารอบๆเตียงแล้ว
เริ่มมาใกล้เริ่มมาใกล้
เริ่มมาใกล้
อืม
เริ่มมาใกล้แต่เราก็แบบโอ๊ย
อืม
ไม่ได้แล้ว ใครวะ
เออ
แต่ก็ไม่กล้าลืมตาเพราะกลัวแล้วก็นึกถึงเรื่องที่น้องมันเล่า
อืมอืม
เฮ้ยไม่จริงมั้ง
โอ้โห
ตอนนั้นก็เริ่มขนลุกแล้วแต่ก็ไม่กล้าลืมตาไม่ลืม
อืม อืม
สุดท้ายแล้วก็คืออยู่อย่างนั้นอะเสียงมันก็เงียบไปอ่าโอเคคงไม่มีอะไรแล้วมันเสียงมันมาหยุดอยู่ตรงปลายเท้า
อืม เหมือนเหมือนจะมาทักอะไรสักอย่างเราหรือเปล่า
มันเป็นเสียงเหมือนเสียงคนเดินนะคะพี่เสียงเหมือนพลาสติกขยุกขยุกแต่มันขยุกมาใกล้ๆอยู่ตรงปลายเท้า
<laughs> เออ ลากเท้าอะไรด้วยไหม
ใช่เสียงแนวแนวนั้นอะแต่มันเบามากแต่เราแต่เบาแบบเรายังได้ยินอะ
อืม อืม
อ่าทีเนี้ย เราก็เลย พอมันไม่ได้ยินเสียงนะประมาณแบบห้านาทีสิบนาทีแล้วค่อยๆผลอยหลับ
อืม
ไอ้ช่วงค่อยๆเคลิ้มหลับเนี่ย
อืมอืม
มันมีสิ่งที่มันคาดไม่ถึงว่าแบบ กูโดนแล้ว
อืม
นั่นก็คือ ผ้าห่มที่เราห่มอยู่อะ
อ่า
มันค่อยๆเลื่อนลง
โอ้โห
มันเลื่อนเรื่อยๆแล้วมันก็มีเสียงขยุกขยุกขยุกกลับมาทีเนี้ยเลื่อนจากที่เราแบบปิดไว้ที่คอเพราะอากาศมันเย็นใช่ไหมค่อยๆเลื่อนลงหน้าอกค่อยๆเลื่อนลงไปที่เอวเสียงก็ขยุกขยุกขยุกไอเราก็ไม่กล้าลืมตาทีเนี้ยพอมันเลื่อนลงไปถึงปลายเท้า
อ่า อืม โอ้ย เออ อืม อืม
มันยังไม่หล่นแต่แบบมันจะหล่นแล้วมันจะหล่นแล้ว
อ่า
ไอ้นี่แบบกัดฟันอ่ะสะดุ้งขึ้นมาแล้วก็แบบ ลืมตาขึ้นมาไม่มีใครแล้วก็รีบหยิบผ้าห่มแล้วก็มาคลุมโปงรอบนี้คือคลุมโปงเลย
อืม โอ้โห เออ
<laughs> คลุมคลุมโปงไปเสร็จปุ๊บ
สุดยอด อืม
ก็แบบ เอาวะมันมาแน่ๆเลยไม่เป็นไรคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราด้วยความที่เรายังง่วงด้วยแต่ก็กลัวด้วยนะ
อ่า อืม
แต่ก็ช่างมันห่มคลุมโปงไปแล้วก็นอนต่อ
อืม
นอนต่อไอ้แต่แต่พอตอนนอนพออ่ะเหมือนเดิมเสียงไอ้ขยุกขยุกนั่นหายไปเราค่อยๆเคลิ้มหลับอ่ะแล้วเหมือนวินาทีที่ใกล้ๆเคลิ้มหลับมันเอาอีกแล้ว
อ่า ครับ อีกแล้วโอ้โห
รอบนี้ดึงเร็วขึ้น
อืม
จากที่ค่อยๆเลื่อนมันเลื่อนอย่างนี้เลยฟืบ
โอ้โห
แล้วเลื่อนรอเลื่อนลงไปกองอยู่ที่พื้นเลย
ขนลุกครับ เออ แรงนั่นน่ะ
ใช่ทีนี้เราตื่นขึ้นมาเราก็เลยลืมตาขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงขยุกขยุกทั้งๆที่เราลืมตาอยู่แต่ไม่กล้าไปมอง
รอบสองนะ อืม
แล้วก็เลยกัดฟันแบบหนึ่งสองสามลืมตาขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมา
อืม อ่า
สรุปห้องมืดไม่มีใคร
อืม
พอไม่มีใครเสร็จคราวนี้แหละเดินไปเปิดประตูแบบปึ้งปึ้งปึ้งเดินเปิดประตูแบบเปิดประตูหน้าห้องเลยอะ
โอ้โห เออ
ตอนตอนแต่ตอนเดินไปเปิดประตูหน้าห้องอะเราเห็นแล้วว่ารองเท้าอะมันกระจัดกระจาย
ร้อน อืม อืม
แบบทั้งๆที่เราอะวางรองเท้าไว้เป็นระเบียบอะ
อืม
เราก็เลยแบบเปิดไฟด้วยเปิดทุกอย่างห้องมีไฟสามตัวเปิดหมดไฟระเบียงเปิดหมดเลยแล้วก็เปิดประตูแบบเปิดทุกอย่างเลยทีเนี้ยโทรศัพท์หาแม่แม่อยู่ไหนแม่บอกแม่อยู่ข้างนอกทำนี่อยู่โทรหาไอ้ทรงทรงอยู่ไหนโทรหาน้องชาย
โอ้โห อืม อืม
อยู่กูอยู่ข้างนอกกูเล่นเกมอยู่โอเคทีนี้ไม่มีใคร
คอนโดน่าเหรอ เหรอไม่นี่สดสดจริงๆไม่ได้เตรียมคอนโดนั่นใช่ไหม
ที่
เออเอออันนี้รู้นี่รู้ผมรู้คุณผู้ชม <laughs> โอ
ที่ <laughs> ทีเนี้ย้ ไม่มีใครไม่มีใครจะกลับบ้าน
เออ อืม
นี่ก็เลยเก็บของทุกอย่างเลยเก็บมือถือเก็บอะไรโกยเศษเงิน ที่แบบอยู่ในกระเป๋ากระเป๋านักเรียนอะ
อืม
แล้วก็วิ่งลงไปเลยก็คือปิดประตูห้องแต่ไฟก็เปิดทิ้งไว้อย่างนั้นนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นปีสอง
มหาลัย
ใช่ประมาณอายุสิบแปดสิบเก้าประมาณนั้น
อ่า
แล้วก็เลยวิ่งลงไปข้างล่างแล้วก็ไปนั่งเล่นเกมเลย
โอ้โหเจอขนาดนี้
ไปนั่งเล่นเกมเลยแล้วก็รอให้น้องกับแม่กลับมา
อืม อืม
แล้ววันนั้นก็ด้านไม่ทำงานด้วยนะก็รอให้น้องกับแม่กลับมา
อืม
จนกลับมาเลยก็เลยเล่าให้น้องฟังกับแม่ฟัง
อืม
แต่ว่าแบบเหมือนก็ไม่ได้เล่าว่าเจอแบบนี้เนาะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้แต่เล่าว่าแบบเหมือนโดนผีหลอกแบบนี้
เออ
โดนแบบเนี้ยแต่ยังไม่เห็นตัว
อืม
ทีนี้ ก็ทุกคนก็เลยแบบ แม่ก็เล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่แม่อยู่กลางวัน
อ๋อ
แล้วมันมีแม่บ้านมาทำความสะอาดห้องข้างๆไอ้ห้องข้างๆเนี่ยก็คือมันชอบมีเด็กนักเรียนมาเช่าหออยู่เป็นเด็กโรงเรียนเด็กมัธยมปลายใส่ชุดมัธยมปลายแล้วก็มากับแฟนเงี้ยมาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นไปไปมามา
อืม อ่าฮะ อ่า อืม อืม
เราอ่ะก็เคยเห็น
อืมอืม
เป็นโรงเรียนเด็กโรงเรียนแถวนั้นแหละทีเนี้ยเราก็แบบโอเคไม่คิดอะไรแต่แม่เล่าให้ฟังว่ามันมีวันหนึ่งที่แม่บ้านอ่ะเขาเข้ามาทำความสะอาดเพราะไอ้เด็กเนี่ยมันย้ายไปแล้ว
อืม อืม
แต่เขาทำความสะอาดอยู่แล้วเขาก็กรี๊ดออกมา พอเขากรี๊ดออกมาแม่ก็เลยแบบไปดูว่ามีอะไร
อืม อ่า
แล้ว แม่บ้านเขาก็บอกกับแม่ว่า เจอก้อนเลือด เจอก้อนเลือดอยู่ในโถส้วมคือเด็กมันมาทำแท้ง
อืม อืม อืม
แล้วมันมีหลักฐานการทำแท้งหลายอย่างทั้งทิชชู่ทั้งผ้าอนามัยทั้งอะไรแบบเนี้ย
อืม
เด็กมาทำแท้งเราก็เลยสันนิษฐานว่า ใช่หรือเปล่า
เออ
อะไรแบบเนี้ยอันนี้ยังไม่จบนะเรื่องโดนดึงผ้าห่มยังไม่จบ
อ่า อืม
พอหลังจากคืนนั้นเราก็เริ่มคุยกันว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นแล้วก็โอเคโดนโดนดีเข้าแล้ว
อืม
ตั้งแต่นั้นมาแต่ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรต่อจากนั้นอีกเลยแต่พอผ่านไปผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะผ่านไปสักพักเลยพอเรามีการพูดคุยกับครอบครัวเราเจอแบบนี้ปุ๊บทุกคนก็โอเครับทราบว่าโอเคมีผีหลอกเพราะนางก็เจอตรงระเบียงแม่ก็เจอแบบไม่ได้เจอผีแต่ว่าแบบเจอว่ามีแบบคนมาทำแท้งอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วก็มีเด็กมาทำแท้งส่วนเราเองมีอยู่วันหนึ่งก็นอนอ่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เสร็จก็นอนอีกรอบหนึ่งอันนี้เกิดตอนนอนอีกแล้ว
อืม อืมอีกแล้ว
แต่แต่คราวเนี้ย
อ่า
มันมาแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
ก็คือเราก็หลับไปหลับ
อืมอืม
อันนี้หลับเวลาเดิมเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่แบบ <laughs> ไม่รู้เป็นจังหวะอะไรจะต้องนอนเวลาบ่าย
อ่า
อ่ะ
เวลาพักเรา
ใช่เพราะว่าเราจะต้องทำงานแล้วเลิกเช้าแล้วก็ไปเรียนไปเรียนเช้าแล้วก็กลับมาบ่ายอย่างเงี้ยพอกลับมาบ่ายเสร็จนอนอันนี้คือนอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
อ่า อืม
เขาเรียกว่านอนเวลาผีตากผ้าอ้อมอะค่ะ
อ่า
อ่ะประมาณนั้นเราก็นอนหลับนอนไป
อืม
แต่ช่วงระหว่างที่มันนอนเนี่ย เอาอีกแล้วรอบเนี้ยคือฝัน
อืม
ฝันแล้วก็เหมือนโดนผีอำ
อืมเป็นยังไงบ้าง
เพราะมันขยับไม่ได้มันกึ่งหลับกึ่งตื่นในฝันเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราเราลุกขึ้นมาเรานอนอยู่ที่เตียงแล้วลุกขึ้นมาเราได้ยินเสียงขยุกขยุกอันนั้นอะ
อ่า อ่าฮะ
ทีเนี้ยเราเดินไปหน้าห้อง
นี่คือตื่นแล้ว
ตรงจุด กึ่งหลับกึ่งตื่นคือเราฝันอยู่เราฝันอยู่แต่ความฝันเนี่ยมันเหมือนจริงมากๆอ่ะ
กึ่งหลึกอ๋ ออืมอืม อ๋อ
ทีเนี้ยเราก็เลยเดินไปหน้าห้องแล้วได้ยินเสียงขยุกขยุกทีเนี้ยสิ่งที่เราเห็นนะคือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงรองเท้า
อืม อ่า อืม
แล้วใส่เสื้อสีขาวๆแล้วก็ผมก็คือปกหน้าปกตาเหมือนผมซอยเละเทะเต็มไปหมดอ่ะแล้วหน้าก็ขาวๆตาโหลๆอ่ะ
โอ้โห อืม อืม
แล้วก็แบบปากกว้างๆอ่ะแล้วก็แล้วก็มือแบบเล็บยาวแดงๆยาวมากแล้วก็กำลังรื้อไอ้เนี่ยรื้อรองเท้าเราอยู่เราก็ตกใจแล้วก็ชี้หน้าเฮ้ยมาได้ยังไงเข้ามาในห้องเราได้ไงเป็นใครมันก็หันมาหัวเราะแฮ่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 อย่างเงี้ย
อืม โอ้โห โอ้โห อื ม เออ โอ้โห
แฮ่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 อย่างเงี้ยแล้วก็รื้อรองเท้าใหญ่เลย
โหดมาก อืม
แล้วก็แบบกรี๊ดใส่กรี๊ดใส่เราแล้วก็บอกออกไปเดี๋ยวนี้นะออกไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะฟ้องแม่ในฝันยังฟ้องแม่
อืม อืม อืม
<laughs> ไม่งั้นจะฟ้องแม่ให้คุณหนึ่งและไทยมาจัดการ
เออ
เพราะตอนนั้นไม่ได้มีพระเพื่ออะไรอ่ะ
เออ
แล้วก็คือแบบโกรธมากแล้วก็กลัวมากด้วยแล้วมันก็กรี๊ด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 แล้วก็รื้อรองเท้าเต็มไปหมดเลยแล้วสักพักหนึ่งเราก็พยายามจะขยับไปหามัน
เออ อืม
ไปแบบไปไล่มันออก
อืม
ก็ไม่ได้แล้วเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ตกใจแล้วก็กรี๊ดออกมา
อืม อืม
ทีนี้ก็แบบเหงื่อท่วมตัวเลยก็เลย
ไข่เหรอ
แล้วด้วยความที่แบบมันเพิ่งตื่นอ่ะแล้วมันเหมือนจริงมากก็เลยวิ่งไปดูตรงรองเท้า
เออ เออ
รองเท้าเละกระจายเหมือนในฝันเลยอะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเหมือนมาเฉลยไอ้สิ่งที่เราเจอก่อนหน้านั้นนะว่ามันเสียงอะไรอ่ะนะ
ใช่ ใช่ ใช่เสียงขยุกขยุกเนี่ย
เออ
ทีเนี้ยก็เลยจัดเก็บเก็บตอนสมัยนั้นไม่มีอะโทรศัพท์ไม่งั้นจะถ่ายให้แม่ดูแล้วก็เก็บรองเท้าให้มันเข้าที่ที่มันลื้อออกมาแล้วก็เลยเล่าให้แม่ฟังว่าแม่ไม่ไหวแล้วผีหลอกหลายรอบ
อืม อืม เออ
แม่ก็เลยเหมือนกับจุดธูปแล้วก็บอกว่าถ้ามึงไม่มายุ่งกับครอบครัวกูอีก <laughs> กูจะไม่กูจะเผาพี่เผากูจะสาปแช่งไม่ให้มึงได้ไปผุดได้เกิด
โอ้โห
เออนี่คือแบบแม่พูดอย่างนี้เลย
อ่า อืม
หลังจากนั้นมาพอแม่จุดธูปแล้วก็บอกแบบนั้นน่ะ
มัน ก็กลัวกันนะนะอืม
ตั้งแต่นั้นมา
ครับ
มันไม่โผล่มาอีกเลย
อืมโอ้โห
มันไม่โผล่มาอีกเลย
เป็นวิธีที่ตามความเชื่อนะก็เป็นวิธีที่ใช้กันมาแต่โบราณนะ
ใช่
<laughs>
คือมันโหดมาก
มันมันไม่ไหวแล้วใช่ไหมคงต้องต้องต้องใช้วิธีนี้นะครับอ่า
ใช่ คือ คือก่อนหน้าที่จะฝันแบบเนี้ยมันก็เหมือนมีคนเดินตามเข้าลิฟต์อย่างเงี้ยตลอดแล้วแต่แบบมันยังไม่เห็นจะๆแบบนี้ไง
อืม อื ม อ่า
แล้วก็พยายามเหมือนเหมือนที่บอกตอนแรกก็คือพยายามเข้าลิฟต์แล้วไม่หันมองกระจกเวลาจะไปทำงานไปเรียนหรืออะไรก็พยายามแบบ
อืม
มีสติทุกอย่างจะพยายามไม่มองแล้วก็พยายามไม่เห็น
อันนี้คิดว่าสิ่งที่เจอข้างนอกห้องกับในห้องเนี่ย ตนเดียวกันไหม
คิดว่าตอนเดียวกันเพราะว่ามันเป็นไปตามลักษณะที่น้องก็บอกว่าเจอผู้หญิงตรงระเบียืง
อืม อ ม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเฉลยไหมมีเฉลยมาว่า อ๋อคาบลูกคาบลูกแมวคาบลูกไม่มีอะไรครับ <laughs> ตกใจกัน
ใจ ใจ
น้องแมวน้องแมวคาบลูกน้อยเขาเขาย้ายบ้านกันนะครับ
กองถ่ายกองถ่ายเลยตกใจ อยู่ดีๆแมวอยู่ดีๆแมววิ่งตัดหน้า
อะไรตะคุ่มตะคุ่มวิ่ง
อยู่ดีๆแมววิ่งตัดหน้ากองถ่ายเลยตกใจ
โอเค มีเฉลยไหม หรือว่า
เฉลยเฉลยก็คือ
คือมาจากไหนคนผู้หญิงคนเนี้ย
เฉลยก็คือแบบจริงๆผู้หญิงคนนี้
มีเฉลยไหม เออ เจอไหม
คิดว่า
อืม
คิดว่าน่าจะเป็น ผู้หญิงที่เขาทำแท้งนั่นแหละอาจจะเป็นแบบตรงจุดนั้นอ่ะเพราะว่า
ตายเหรอ
เขาน่าจะเสียชีวิตหรือว่าเขาอาจจะอยากไปเกิดหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่นั่นอยู่แล้วเพราะมันเหตุการณ์มันเกิดหลังจากไอ้เด็กนั่นมันมาทำแท้งอ่ะแล้วมันก็ย้ายออกไปสักพักอ่ะ
อื ม แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเสียชีวิตหรือเปล่าอะนุ ใช่ไหม
อืม แล้ว
อันนี้ไม่แน่ใจ
เราอาจจะมองว่าแบบอาจจะเป็นคนที่จะได้เกิดแต่ไม่ได้เกิดอ่ะอาจจะเป็นผีที่จะได้เกิดอะไรประมาณเนี้ย
อาจจะเป็นไปได้ ใช่ใช่แต่ว่าเราเราอันนี้พี่ไม่รู้ไงว่าอ่าที่เราเห็น
อืม
อ่าผีหรือวิญญาณคนนั้นอะ
อืม
อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ
ยังดูวัยรุ่น ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะนี่สันนิษฐานว่าเป็นเป็นเด็กที่ทำแท้งก็ไม่น่าเด็กไง
อืม อาจจะหมายถึง
โอ้
คนที่จะมาเกิดกับไอเด็กที่ทำแท้งแต่เหมือนไม่ได้เกิดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ น้องอ้อมเขาหมายถึงอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมอืม
อืม
อาจจะมี
อาจจะมีความแค้นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
วิญญาณต้องมา เกิดแต่ไม่ให้เขาเกิด
อืม มาขวางทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออ มาขวางทางให้ไม่ให้เขาเกิดเงี้ย
เขาก็เลยเหมือนแบบไม่รู้จะมันไม่รู้จะไปไหนอะไรเงี้ยเพราะเขาตายเสียตรงนั้นไงมาทำแท้งนะห้องตรงนั้น
อืม
ก็น้องเขาไปเจอวิญญาณที่มาวนเวียนวนเวียน
อืม ใช่
มาใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ยแวะมาห้องเราอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่แวะมาบ่อยมาก
ห้องติดกันทำให้เราแบบใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะอะไรอย่างเงี้ย่
อ่ะใช
โอ้เรื่องนี้น่ากลัวมากนะ เรื่องจริงเลย
จริง ใช่ อันเนี้ยคือเจอกับตัวแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลย
อืม เพราะคุณแม่นี่เป็นคนจุดธูป
คิดว่า อืมคือ
ปกป้องลูก
ผีนี่คือแต่ฟ้องแม่อย่างเดียว
อืม
<laughs> ตอนนั้นเราคิดว่าพระน่ะไม่น่าจะรอดแล้วอะ
อืม
เพราะว่าเคยได้ยินเรื่องที่แบบ เวลาสวดมนต์อะไรไปผีสวดคืนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าสวดมนต์ไม่น่าจะช่วยอะไรแล้ว
ครับ อืม อืม
ต้องแม่นี่แหละ
เออใช้
เป็นคนสวดมนต์ทุกวัน
<laughs> เป็นวิธีแบบสาปส่งอะไรอย่างงี้นะ
ไม่เป็นคนสวดมนต์
<laughs> หมายถึงว่าเขาเขาเป็นผู้ปกครองเรางานอะไรอย่างเงี้ย
เอออ๋อคุณแม่เขา คุณแม่เขาสวดมนต์ทุกวันก็เลยแบบคล้ายๆกับว่าก็มีของมีพุทธคุณอะไรเงี้ยเนอะคนสวดมนต์ตามความเชื่อนะครับ
อืม ใช่
ก็เรื่องนี้ก็ประมาณนี้เนอะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างแม่เขาตอนนั้นเรายังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยยังไม่ยี่สิบ
อ่า อ่า อืม ยังไม่อืม
ก็เหมือนกับ feel แบบแม่ซื้อยังไม่ไปยังอะไรอย่างเงี้ยยังมีผู้ปกครองยังคุ้มคุ้มครองเราอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่เพราะตามความเชื่อนี่แม่แม่ซื้อผู้หญิงก็จะไปประมาณอายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ยี่สิบยี่ห้าแล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมเขาก็อาจจะคอยปกปักคุ้มครองรักษาหรือทำให้เราแบบพอมีเซนส์หลงเหลืออยู่บ้างอะไรอย่างนี้
อ่าใช
อืม่
ก็ประมาณนี้
ก็สำหรับ เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อทีหลังอ่าเรื่องนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเป็น อี พี ที่สองแล้วกันของน้องอ้อมนะครับไบเกอร์ พี่เรียกว่าอะไรดีเด็กหญิงพนิดาแล้วกันนะ
เด็กหญิงนิภาดา
เด็กหญิงนิภาดาไบเกอร์สาวนะครับผม <laughs> โอเคขอบคุณคุณผู้ชมมากครับถ้าชอบเรื่องนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผีฟื้นตื่นมาเล่าแล้วเดี๋ยวติดตาม อี พี หน้ากันต่อไป ครับผม
ค่ะว่าอีอีผีบ้าเนี่ยแม่
ครับ เออ
จำได้ไหมตอนนั้นอะคือมันก็สิบกว่าปีแล้วอะคืออ้อมกว่าทรงคือถึงขั้นรวมหัวกันแม่แม่ต้องจัดการแล้วแม่เท่านั้นพระคุณแม่
อืม
เป็นคนที่โหดมากแล้วใครทำอะไรลูกฉันไม่ได้ขนาดผียังทำอะไรลูกฉันไม่ได้เลย
อืม
เออเพราะตอนนั้นเรารู้สึกว่าพระ
ด้วยความ
ขนาดผีจะมาเล่น
น่ะไม่น่าจะช่วย
ด้วยความ
กัน
อะไรละ
เป็นคุณแม่นะ
แม่
ใช่ขนาดผีหลอกยังฟ้องแม่คิดดูดิ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่
แล้วคอนโดนั้นเจอเจอเยอะกว่านี้ไหม
เยอะ
เยอะมีเรื่องเล่าเยอะมากต้องไปที่ร้านของชำข้างล่าง
เยอะมาก คือ
เออ
โอ้เวลาคง
แบบคนชอบแบบไปไปโดดตึกตายมีอะไรชอบไปแบบ
หลายอีพี เลยเนี่ยอืม
ใช่จริงๆมันมีเรื่องเยอะ
ชอบไปซุยไซต์ที่นู่นที่ที่คอนโดอะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้น้องอ้อมพัก จะเล่าต่อไหมอ่ะ
มีอยู่หมดแล้วหมดยัง
กินน้ำก่อนป่ะ
เรื่องอะไรอะ
ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
เพราะถ้าคลิปต่อไปพี่ไม่พูดเปิดแล้วก็คือเล่าต่อไปเลยแหละ
ไม่เหมือนไอ้โป่งเลย
อ่ะเดี๋ยวผมอันนี้คือพยานนะครับเดี๋ยวขอขอฉากซีนเมื่อกี้นิดนึงเรื่องจริงจากน้องพยานซึ่งเป็นอ่าทรงเป็นน้องของอ้อมใช่ไหม
ใช
อ่าเดี๋ยวผม่วิ่งไปอัดเสียงเขาก่อน ยังไงนะยังไงนะไม่เห็นไม่เห็นอ่ะ
ก็คือ
เออ
เหตุการณ์เนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกันใช่ไหมแล้วในด้วยความที่แบบเราอ่ะเป็นคนที่ในเวลานอนอ่ะไม่เคยจะตรงแต่ก็เป็นคนชอบนอนแบบ
อืม
ใกล้หัวค่ำว่าใกล้มืดใกล้หกโมงอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เออด้วยความที่แบบเฮ้ย กลับมาจากโรงเรียนเนาะเราก็เออไม่ก็แบบเกลียดไปเล่นเกมอะไรเงี้ยเกลียดไปร้านเกมสมัยนั้นคือแบบเป็นร้านเกมอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะไป แล้วแบบก็นอน
อืม
นอนแล้วแบบด้วยความที่แบบ ยังดีนะวันนั้นแม่แม่อยู่ด้วยแต่คือระหว่างเนี่ย ระหว่างที่แบบนอนอยู่เนี่ยมัน
อีกแล้ว
มันมีเหตุการณ์ที่แบบ เราอะในฝันเนี่ยไม่รู้นึกยังไงก็ไม่รู้
อืม อ่า
เห็นมีเรื่องเล่ากับแบบเออเราก็รู้เนาะว่าเออข้างห้องชั้นบนหรือว่าอะไรเนี่ยเนี่ยมันมีอยู่แล้วเราก็เลยแบบ
อืมเราเจอมานี่
เออเราก็เลยแบบ
อืม
ในในฝันนะในฝันเราแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะแล้วเดินไประเบียงปุ๊บ
อ่า อือฮึ อืม
ด้วยความอะไรไม่รู้
อืม
ชะเง้อไปมองด้านล่าง
เออ
ผมอยู่แบบชั้นสิบอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว มองไปปุ๊บ
อืม
ก็จะมีเป็นสุภาพสตรีที่แบบสภาพ สภาพแบบ ไม่น่ามีชีวิตแล้วอะ
อืม
ปึ๊บขึ้นมาที่หน้าเราหลังจากนั้น
อ่ะ
เราก็เลยแบบตื่นเนาะ
พึบนี่คือ
โผล่
โผล่มาแบบ
โผล่มาแบบ
จัมป์สแกร์อะไรเงี้ยเลยนะ
ใช่ jump scare ต่อหน้าต่อตาด้วยแบบด้วยความที่เราแบบ
อ่า
จังหวะนั้นอะคนมันตกใจไปแล้วอะมามันก็เหมือนเหมือนตื่นตัวแล้วพอตื่นมาปุ๊บ
อืม อืม อืม
ไม่สามารถพูดได้ไม่สามารถทำอะไรได้หันไม่ได้หันไปมองหน้าแม่แล้วแม่ก็แบบแม่ก็ยังนั่งดูทีวีเราก็แบบจะสะกิดเขาก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นอะจนต้องสวดมนต์
อืม อืม อืม
อยู่บนนั้นประมาณ
อืมอืม
สองน่าจะสองนาทีสามนาทีอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราได้แค่หันไปมองเงี้ย
ผีอำ
อืม
เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็แบบพอสวดมนต์ปุ๊บ
อืม
เหมือนแบบไม่รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรช่วยช่วยเหลือเราก็แบบ
อ่า
อ่ะก็แบบแม่แม่โดนผีอำด้วยความแบบเราตกใจเนาะแม่แม่โดนผีอำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เล่าให้เขาฟังไป
อืม
เราก็แบบโหจังหวะนั้น กอดได้กอด
คือเรียกว่า บันโดนเล่นในฝันอะ
ใช่
มันกึ่งหลับกึ่งตื่น
<laughs> ฉันมาอำเธอแล้วแบบฉันมาหลอกเธอแบบกระโจนเข้าหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
เป็นน่าจะผู้หญิงคนนั้นนะนะ
เป็นเป็นผีบ้า
เออ
<laughs>
ต้องบอกว่านี่มันเจอกัน
เห็นไหมแบบ
ตัวเดียวคือโดนรอบวง
เยอะ เจอเจอทั้งพี่ทั้งน้อง
ผีมีหลายประเภทเออผีมีหลายประเภทแบบว่า เขาเรียกว่าอันนี้ออกค่อนข้างที่แบบอยากแกล้งอยากทำให้คนกลัวอะไรเงี้ยมาหลอกให้คนตกใจอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม
เหมือนเขาแบบสะใจอ่ะเหมือนหัวเราะ
เขามาขอส่วนบุญแต่ใช้วิธีนี้มากดดัน
เออ
อืมมัน
ฉันแช่งเลย
ไอ
กรีดร้องใส่เนี่ยนะ
จะบอกว่าคอนโดคอนโดเนี่ย
กรีดร้องเนี่ย
เจอเจอเยอะ
ใช่
น้องน้องเองบอกว่าเจอหลายเรื่องมาก
จนจนอยู่ไม่ได้ต้องย้ายออก
ใช่ มันอยู่ไม่ได้อะ
อยู่ไม่ได้จนย้ายออกคืออยากจะต่อนะ
อืม
แต่คนเล่าเป็นไงพลังตอนนี้ อันนี้จะอีกเทคนะ
ก็ไม่เป็นไรก็ย้ายออกแล้วไง
หรือ
พอพอเล่าได้ไหมเหตุการณ์ไหนที่แบบสุดท้ายทำให้แบบว่าตัดสินใจย้ายกันออกมันเกิดอะไรขึ้น
เออ อืม
สุดท้ายแล้วก็คือเหมือนกับสัตว์ที่บ้านตายเนาะใช่ไหมไอ้ปุ๊กอะ
อ่า อืม
ติด
ไอ้ไอ้ปุ๊กไปตายที่นู่น
อืมไอ
ไอ้ไอ้คุ
คุคุคุ
เออ ไอ้คุ เป็นหนูหนูแฮมสเตอร์เสีย
อืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะเสียเพราะแบบ ตรงตรงระเบียงเพราะเลี้ยงตรงระเบียงอะให้มันวิ่งไปวิ่งมาแล้วอยู่ดีน้องก็หายไปก็เลยตัดสินใจว่าเออคงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
อ่า อืม
เหมือนมันเป็นลางบอกเหตุอะไรหลายอย่างด้วยก็เลยสามคนตัดสินใจว่างั้นเราย้ายที่อยู่กันเถอะ
อืม อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ย แล้วอีกอย่าง
ลางบอกเหตุเหรอ
ก่อนหน้านั้นมันก่อนหน้านั้นเดือนหนึ่งมันมีคนกระโดดตึกด้วยแหละ
ใช่ใช่คือเหมือนเหมือนคือฟังจากรปภ
อืม อืม
ฟังจากรปภแล้วก็ฟังจากที่ร้านชำนี่จะเป็นคนที่ไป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 ซื้อของร้านของชำทุกวันแล้วเขาก็ชอบเขาจะมีแบบสมาคมชอบนินทา
อ่า แป๊บนึง
สมาคมขี้เมา
หรือว่าสมาคมชอบคุยกันเรื่องเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นที่คอนโดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคอนโดมันใหญ่นะคน
อ่าอ่า
อืม
อยู่เยอะ
หน่วยข่าวกรอง
เออเขาก็จะมีเล่าให้ฟังเราก็จะรู้เยอะเราก็มือถือซื้อของซื้ออะไรก็จริงอ่ะแต่หูว่าฟังแอบฟังเขานินทาเขาพูดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือเขาบอกว่า เออเอาอีกแล้วเหรอโดดลงมากันอีกแล้วเหรอทุกปีเลยนะ
อืม อืม
ตรงตรงเนี้ยที่เนี้ยโดดกันมาทุกปีเลยเหรอปีปีนี้เอาอีกแล้วเหรอ
อืม
ก่อนก่อนเขาบอกปีที่แล้วก็เป็นคล้ายๆแบบชาวต่างชาติกระโดดลงมาแล้วลงมาข้างล่างอ่ะมันเป็นร้านอาหาร
อืมอืม อืม
เออเขากำลังกินข้าวกินลาบกินจิ้มจุ่มกันพอดีอ่ะ
เออข้างล่างเลย ใช่ เออ
โอ้โห
ใช่เขากำลังกินอาหารกันเลยแล้วหล่นลงมา
ซกเล็กเลยอ่ะ
และส่วนปีที่เอ่อปีแล้วก่อนก่อนปีเนี่ยที่ที่
<laughs> ก่อนจะย้าย
ก่อนจะจะย้ายเขาบอกเป็นผู้หญิงตกลงมาท้องด้วย
อืม
ผู้หญิง
อ๋อ
อืม
ท้องด้วยแล้วก็กระโดดลงมาคือเหมือนกับคือแบบคนท้องอะอารมณ์เขาก็จะแปรปรวนนิดนึงแล้วเขาก็น้อยใจสามีแล้วเขาก็โดดลงมาพอโดดลงมาแล้วเขายังไปเอายังไปฟาดตรงตัวยังไปฟาดอยู่ตรงไอ้นั่นอะเสาไฟฟ้าเลย
อืม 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 อืม
จนรปภของที่นั่นต้องรีบเอาลงมาแล้วก็รีบแบบ
อืม
ไปจัดการให้เสร็จเร็วอะเดี๋ยวคนที่คอนโดเห็น
อืม
ก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าที่นี่เยอะเกินไปแล้ว
อืมไม่ไหวแล้วเนอะ
เยอะเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วทั้ง
เออมันไม่ค่อยเป็นมง
มันรู้สึกไม่ดีแล้วอ่ะ
มันไม่เป็นมงคลเท่าไหร่
ใช่ใช่
เออ
อ่ะ
อืม
โอเค
ก็เลยตัดใจย้าย
ผมว่าแนะนำนะว่าเขาทำบุญบ้างไหม
เขาทำ
<laughs> คอนโดนะเขาทำบุญบ้างไหม
ทำแล้วเปลี่ยนชื่อ
อ๋อเปลี่ยนชื่อแล้วทำแล้ว
จุดรวมพลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นตรงนั้นที่เดียว
ก็เลยตัดสินใจย้าย
อืมเยอะจนอยู่ไม่ได้
ใช่จะตัดสินใจย้าย
อืม สุดยอด
น่ากลัวน่ากลัว
อืม นั่นแหละ
ต่อต่อมาหรือไง
เอาเอาเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ได้คิดเยอะเลย
อ๋อเหรอพอก่อนใช่ไหม
เออ
อ่า
ก่อนไหมสั้นๆเป็นเรื่องราวระหว่างเดินทาง
เออ
วันนั้นอยู่เดินทางไปไหนแล้วไปเจอเนี่ยที่เป็น
งั้น เออเดี๋ยว